สวัสดีครับกลับมาเจอกันคณิตศาสตร์หมูหวาน by ครูน็อตนะครับวันนี้เราจะมาดูในส่วนของ extra point นะครับหรือว่าจุดที่เป็นจุดประกอบข้างเคียงนะครับของจุดที่มันเป็นจุดวกกลับนะครับก็จริงๆแล้วอะครับถ้าเกิดว่าเราลองหาดูนะครับในการเขียนกราฟของพาราโบลาเนี่ยถ้าเรามีจุดวกกลับใช่ไหมครับจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y พวกเหล่านี้ครับมันก็สามารถที่จะทำให้เราอะสามารถที่จะเขียนกราฟของพาราโบลาได้แล้วแต่บางทีอะครับการที่เราไม่พบจุดตัดแกน x หรือว่าการที่เราพบจุดตัดแกน y เพียงแค่ 1 จุด หรือว่าพบ 2 จุดอย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราอะครับ make sure ในการที่จะเขียนกราฟพาราโบลานะครับซึ่งวิธีการเขียนกราฟของพาราโบลาเนี่ยในส่วนที่สำคัญเลยก็คือเราจะต้องหาจุดวกกลับให้เจอใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ให้เจอแต่นะครับข้อเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่จุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y เนี่ยไม่ได้บอกลักษณะของพาราโบลาให้กับเราได้ เราสามารถที่จะใช้ extra point นะครับก็คือจุดที่มันประกอบข้างของจุดวกกลับอะครับทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวาเนี่ยอย่างน้อย 2 จุดก็ยังดีนะครับเพื่อจะได้เช็คนะว่าตัวสมการตัวกราฟของพาราโบลาเนี่ยตรงไปตามกับสมการของเราหรือเปล่านะครับเวลาที่เราวาดลากขึ้นไปมันก็จะได้ดูลักษณะสวยขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะละเอียดมากๆเลยนะก็สามารถที่จะใช้แบบ 5 จุดได้นะครับดังตัวคำอธิบายที่ครูได้เขียนไว้นะครับว่าใน extra point เนี่ยครับเราจะสามารถที่จะ determine extra point เนี่ยครับก็อย่างน้อยอะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ากำหนดเป็น 5 จุดอะครับก็หาให้ครบ 5 จุดก็คือหาจุดวกกลับ 1 จุด แล้วก็ extra point ข้างซ้ายข้างขวาอย่างละ 2 จุดเนี่ยครับถ้าเราสามารถหาลักษณะได้แบบนี้ครับมันก็จะทำให้การเขียนกราฟของพาราโบลาของเราอะครับเป็นไปได้สวยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทั้งสองข้างซ้ายขวาเนี่ยมันจะ balance กันมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในวันนี้นะครับเราจะดูกันแค่ 2 จุดเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราอะครับจะแค่ทดสอบว่าพวกเราอะยังจำกันได้หรือเปล่าเฉยๆนะครับแล้วก็พวกเราอะยังทำกันได้หรือเปล่า ซึ่งในวันตอนที่เราเขียนกราฟอะครับครูก็จะให้เราเขียนแค่ 2 จุดเนี่ยแหละเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำสวยๆมากๆเลยเนาะก็สามารถที่จะหาจุดที่3นะครับแล้วก็จุดที่ 4 เพิ่มนะครับในของข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาได้นะครับอ่ะโอเค ทีนี้ก่อนหน้าที่เราจะไปทำ exam 3.4 ครับทุกคนเราอะมาทบทวนกันนิดนึงครับว่าพวกเรายังจำ standard form นะครับกับ vertex form ของสมการกำลังสองได้หรือเปล่านะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเขียนตามครูมาเลยนะครับ ถ้าเราเป็น standard ใช่ไหมครับ ถ้าเราเป็น standard นะครับ เดี๋ยวขอเขียนให้ตัวสวยหน่อยครับ เมื่อกี้นี้เขียนตัวเขียน เดี๋ยวพวกเราจะอ่านไม่ออกกันนะครับ <laughs> โอเคงั้น standard นะครับทุกคน standard เนี่ยทุกคนก็จะจำได้ว่า y เท่ากับอะไรครับ ax กำลัง2บวก bx ใช่ไหมครับ แล้วก็บวก c นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเป็น vertex นะครับ vertex ทุกคนก็จะจำได้ว่ามันก็คือ y เท่ากับอะไรครับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2นะครับ แล้วก็บวกด้วย k นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะหา axis of symmetry ใช่ไหมครับ axis นะครับ of symmetry โอเคนะครับ อันนี้ครูเขียนทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีได้อยู่ 2 แบบนะครับ axis of symmetry เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเขียนอยู่ในรูปของ vertex มันปรากฏให้อยู่แล้วเนาะว่า x เนี่ยต้องเท่ากับ h นะครับ โอเคเนาะ x เท่ากับ h แต่ถ้ามันไม่ได้ปรากฏที่เป็น vertex นะครับ ปรากฏเป็น standard เราก็ให้หาค่า h อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง h เนี่ยจะสามารถหาได้มาจากลบ b ส่วน 2a เพราะฉะนั้นตรงนี้นะพวกเราต้องไม่ลืมนะครับ ก็คือเราต้องจำ axis นะครับ เราต้องจำ standard ให้ได้จำ vertex ให้ได้ แล้วก็จำ axis of symmetry นะครับ ที่เป็นสมการของ axis of symmetry ให้ได้นะครับ พอเราจำแบบนี้ได้ เดี๋ยวเราก็จะไปหาจุดข้างเคียงของตัว vertex point ได้นะครับ ซึ่งอ่ะมาทุกคนครับลองดูเลยนะครับในข้อที่ 1 นะครับ เขาบอกว่า find two extra point นะครับ from the axis of symmetry เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับ อย่างแรกที่เราจะต้องมาดูก่อนก็คือ เรารู้ไหมว่า axis of symmetry คือเท่าไหร่ครับ แน่นอนครับ เราก็ดูได้เลยว่านี่ไงสมการแบบนี้เขียนอยู่ในรูปของอะไรครับ vertex point ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าบางคนมองไม่ออกเนาะครูก็จะขอเขียนขยายให้นิดนึงก็คือ y เท่ากับ x ลบ0ยกกำลัง2ใช่ไหมครับ แสดงว่า axis of symmetry ของเราในคราวนี้ครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองครับ อ้าว ถ้างั้นสบายแล้วครับ เพราะว่าถ้า x เท่ากับ0นะ เราก็สามารถที่จะหาคำตอบได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่เชื่อนะ ลองดูนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า axis of symmetry เป็น0นะครับก็ให้เราเติม0ไว้ตรงกลางเลย ส่วนข้างซ้ายกับข้างขวา ข้างซ้ายเนี่ยให้เราลดลงทีละ1ครับ ส่วนข้างขวาเนี่ยให้เราเพิ่มขึ้นทีละ1ครับ ดังนั้นข้างซ้ายจาก0ลดลงไปทีละ1ก็จะกลายเป็นติดลบ 1 ถูกต้องครับ แล้วก็ข้างขวาเพิ่มขึ้นทีละ 1 ก็จะกลายเป็นบวก 1 นั่นเองนะครับอ่ะโอเค เสร็จปุ๊บแล้วนะครับ ต่อไปในตารางเนี่ยครับยังมีช่องว่างให้เราเติมอีกทั้งหมด 7 ช่องใช่ไหมครับ ซึ่ง 7 ช่องเนี่ยครับเราจะมาเริ่มกันที่ช่องนี้ก่อนนะครับ ช่องนี้ช่องแรกเลยนะครับ ช่องแรกเนี่ยครูก็อยากให้พวกเราอะครับเอาตัวสมการนะครับของตัว y เท่ากับ x กำลัง2เนี่ยครับลงมาเขียนตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ครับครูจะเขียนแค่ตรง x กำลัง2ซึ่งมีฐานะแทนหน้าที่นะครับแทนตัว y ของเรานั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าบางคนกลัวว่าจะสับสนเนาะก็ขอให้พวกเราเขียนไปเลยว่า y เท่ากับ x กำลัง2แบบนี้เลยก็ได้นะครับอ่ะโอเคทีนี้เหลือพื้นที่ข้างบนทำอะไรครับครูเก็บพื้นที่ข้างบนไว้เพื่อให้พวกเราได้ลองแทนครับ ก็คือถ้า x เท่ากับ0สิ่งที่เราจะได้ก็คือ y จะเท่ากับอะไรครับ0กำลัง2และ0กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ0นั่นเองจบเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นง่ายแค่นี้เลยครับ และในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเรามี x เท่ากับอะไรครับลบ1สิ่งที่เราจะได้ออกมา y ก็จะเท่ากับลบ1ยกกำลัง2ครับ ทุกคนครับลบ1ยกกำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ1เก่งมากนะครับ และสุดท้ายครับ ถ้าเกิดว่า x เท่ากับ1ครับทุกคน ถ้า x เท่ากับ1เราก็แทน x เท่ากับ1ลงไปในสมการจะได้ว่า y เท่ากับ1ยกกำลัง2และก็จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเองครับทุกคน เพราะฉะนั้นแสดงว่าอย่างนี้ครับเราสามารถที่จะหาจุด vertex ได้แล้วก็คือจุด0กับ0ในขณะเดียวกันก็หา extra point ที่เป็น side ของ vertex ทั้งซ้ายและขวาได้นะครับ ก็คือลบ1กับ1นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ1กับ1นั่นเองครับ และนี่คือลักษณะในการเขียนนะครับ การหาการเขียนองค์ประกอบนะครับ ก่อนที่จะไปเขียนกราฟของพาราโบลานะครับ ซึ่งจะเป็นตามลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สบายๆนะครับ ถ้าใจเราคิดว่ามันไม่ยากมันก็จะไม่ยากนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วในข้อที่1นะครับ ข้อที่ 2 ต่อกันเลยนะครับ ข้อที่ 2 เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ครูคิดว่าพวกเราน่าจะพอมอง vertex ออกแล้วแหละนะครับ แต่ก็เผื่อบางคนเนาะยังมองไม่ออกครูเขียนให้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อนี้จะได้ว่า y เท่ากับลบของ x ลบ0ทั้งหมดยกกำลัง2ครับทุกคน แสดงว่าเราก็จะไปพบแล้วครับว่า axis of symmetry ของเราเนี่ย x ก็จะต้องเท่ากับ0ใช่ไหมครับ เนื่องจาก x มันเท่ากับ h ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็น x ลบ0เนี่ยก็ x ลบ h เนี่ยครับก็จบแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นง่ายมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร ตรงกลางนะครับ เราก็เติมเลข0เลย ข้างซ้ายลดลง 1 หน่วยนะครับ ส่วนข้างขวาเพิ่มขึ้น 1 หน่วยนะครับ แล้วเราก็จะมาหานะครับ จุดตัดแกน x ขอโทษครับ จุด extra point นะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในสมการตรงนี้นะครับ เราจะเขียนเป็น y เท่ากับลบ x ยกกำลัง2เข้าไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า x เท่ากับ0เนี่ยครับ สิ่งที่เราจะได้ออกมา เราจะได้ว่า y เท่ากับอะไรครับ 0 ยกกำลัง2เนาะ ก็จะมีขอโทษครับ ก็จะเป็นลบของ 0 ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ก็จะได้ค่าเท่ากับ 0 นั่นเองครับ และในขณะเดียวกันถ้าเราหา x นะทุกคน หา x เท่ากับติดลบ1ครับ ทุกคนก็จะได้ว่า y เท่ากับติดลบของลบ1ยกกำลัง2ตรงนี้เน้นย้ำกันดีๆเลยนะว่าพวกเราอาจจะผิดกันได้นะครับ เพราะว่าบางคนจะคิดว่าลบกับลบ2ตัวนี้เจอกันเป็นบวกเลย ซึ่งไม่ได้นะครับทุกคน มันเป็นอย่างนี้ครับ เราต้องทำลบ1ยกกำลัง2ก่อนเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือลบ1ยกกำลัง2เนี่ยจะกลายเป็น1นะครับ แต่เจอตัวติดลบอยู่ข้างหน้าก็จะกลายเป็นติดลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นลบ1ยกกำลัง2เนี่ย แต่มันโดนติดลบอยู่ข้างหน้าด้วยเนาะ ก็จะกลายเป็นติดลบ1ครับ และในขณะเดียวกันครับทุกคน ถ้า x ของทุกคนเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 แล้วสมการของเราได้ว่า y เท่ากับลบของ1ยกกำลัง2แสดงว่าคำตอบของลบ1ยกกำลัง2ก็กลายเป็นลบ1เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นโดยข้อสรุปแล้วเนี่ย point ของเราก็จะได้เป็นลบ1กับลบ1นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ0กับ0นะครับ ตรงนี้จะเป็น vertex นะครับ เพราะว่า vertex เนี่ยมันสามารถหาจาก axis of symmetry ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ 1 กับลบ1นั่นเองครับ โอเค เสร็จแล้ว 2 ข้อนะครับ ทีนี้ครับทุกคนครับ ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 นะครับ 3 4 นะครับ แล้วก็ 5 6 เนี่ย ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันเลยนะครับ กับข้อ 1 2 นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็อยากจะให้พวกเราอ่ะทุกคนได้ลองทำดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองกด pause วิดีโอตรงนี้ไว้ก่อนนะ ก่อนที่จะมาดูเฉลยกันนะครับ แต่ถ้าใครรู้แล้วนะครับ ใครรู้แล้ว ใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เขียนตามครูมาได้เลยนะครับ เปิดเฉลยมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อที่3เนี่ยก็จะมองง่ายๆเลยครับ ตรงนี้ทุกคนก็จะมองเห็นอยู่แล้วแหละว่าตัว x นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ0ใช่ไหมครับ อันนี้คือ axis of symmetry ใช่ไหมครับ ซึ่งจะพบว่า x มีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมครับ ต่อไปพอเรารู้แล้วว่า axis of symmetry เนี่ยมีค่า x เท่ากับ0เราก็เลยเติม0ไว้ตรงกลางนะครับ ข้างซ้ายก็เหมือนกันลบ1ข้างขวาก็บวก1เพิ่มเข้ามานะครับ ทีนี้แต่สมการในข้อนี้ครับมีความพิเศษตรงที่มันเพิ่มนะครับตัว k เข้ามาก็คือ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1เนาะเพราะฉะนั้นค่าที่มันได้ครับมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะครับนั้นเราก็ไปลองดูเนาะว่าถ้า x แต่ละค่าเนี่ยมันจะได้ค่า y ออกเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ ถ้า x เท่ากับ0เนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเราจะได้ว่า y เท่ากับ0ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย1เนาะเพราะฉะนั้น0กำลัง2บวกด้วย1คำตอบก็จะกลายเป็น1นะครับตรงนี้ก็เขียน1ไว้ลงไปได้เลยซึ่งตัวนี้ครับก็คืออะไรครับทุกคน ตอบได้ไหมตอบได้ใช่ไหมครับทุกคนตรงนี้ก็คือตรงกลางที่มันหาค่า y ได้จาก axis of symmetry มันก็คือ vertex นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวครูขอเขียนเป็น vertex แล้วด้วยนะก็เป็น vertex 0 1 นั่นเองทันไหมครับต่อไปนะครับเราก็จะไปหาจุดตัดแกน x ขอโทษครับจุดข้างเคียงของ vertex นะครับก็คือ x เท่ากับลบ1นะครับซึ่ง x เท่ากับลบ1จะได้ว่า y เท่ากับลบ1ยกกำลัง2บวกด้วย1ลบ1กำลัง2ก็เป็น1ถูกไหมแล้วก็บวกด้วย1นะครับคำตอบตรงนี้จะเท่ากับ2ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ลบ1 2นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับตัว x นะครับถ้า x มีค่าเท่ากับ1แสดงว่า y ที่เราจะได้ก็จะได้ y เท่ากับ1กำลัง2บวกด้วย1 1กำลัง2นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น1เนาะบวกด้วย1คำตอบก็จะกลายเป็น2เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นมาสรุป point กันครับจะได้เป็นลบ1 2นะครับแล้วก็1 2ตามลำดับนั่นเองครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมใครถูกบ้างครับ โอเคพวกเราน่าจะถูกกันเยอะใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ยากเลยเห็นไหมครับสบายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเรียนที่ผ่านๆมาใน EP ที่ผ่านๆมานะครับได้มาได้ถึงขนาดนี้นะครับถึง EP นี้แล้วนะครับ EP เนี้ยจะเป็นหมูหวานของพวกเราเลยนะครับเป็นแบบอาหารจานโปรดกันเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับข้อที่4ครับ y เท่ากับลบ x ยกกำลัง2บวก1นะครับข้อนี้นะครับก็หวานหมูเหมือนกันนะครับหวานหมูเลยนะครับตรงนี้เราก็จะพบว่า axis of symmetry ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีค่า x เท่ากับอะไรครับ0เช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นถ้า x เท่ากับ0ก็เปรียบเทียบเลยครับเราก็ไปดูเนาะว่าตรงกลางก็คือ0เนาะข้างซ้ายก็ลบลงไป1แล้วก็ข้างขวาก็เพิ่มไป1นะครับแล้วก็เติมสมการให้นิดนึง y เท่ากับลบของ x ยกกำลัง2บวก1นะครับเพราะฉะนั้นเคสแรกครับถ้า x เท่ากับ0สิ่งที่เราจะได้ก็คือ y จะเท่ากับลบของ0ยกกำลัง2บวกด้วย1ครับ เพราะฉะนั้นลบของ0กำลัง2นะครับตรงนี้0กำลัง2ก็เป็น0เนาะติดลบไม่มีความหมายนะครับแล้วก็บวก1ก็จะกลายเป็น1นะครับที่บอกว่าติดลบไม่มีความหมายเพราะว่า0น่ะไม่ว่าจะเป็นติดลบติดบวกยังไงมันก็เป็น0ได้ไหมครับเดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอันอื่นๆก็ติดลบไม่มีความหมายอย่างนี้ไม่ได้นะครับจะมาแกล้งครูอย่างนี้ไม่ได้อ่ะต่อไปนะครับเราจะพบว่า x เท่ากับลบ1เนาะอ๋อลืมเติมนะครับถ้า x เป็น0นะครับ y เป็น1นะครับต่อไปถ้า x เป็นลบ1 y ได้เป็นเท่าไหร่ครับก็เติมเลยก็เป็นลบของลบ1ยกกำลัง2นะครับแล้วก็บวกด้วย1ครับทุกคนเพราะฉะนั้นลบ1ยกกำลัง2เป็น1แต่เจอติดลบข้างหน้าก็เป็นลบ1ลบ1บวกกับ1ก็เจ้าหายนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบจะเหลือเป็น0นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้น x ที่เป็นลบ1จะได้ให้ค่า y ที่เป็น0นะครับและสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอ x นะครับที่เท่ากับ1ใช่ไหมเราจะได้ค่า y นะครับออกมาเป็นลบของ1ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย1นะครับ1ยกกำลัง2ก็กลายเป็น1เนาะลบด้วย1นะครับตรงนี้1กำลัง2เป็น1เนาะเจอลบด้วย1ก็ลบด้วย1นะครับแล้วก็บวก1เนาะคำตอบก็จะได้เป็น0นะครับเพราะฉะนั้น y เท่ากับ0ที่ตรงนี้ครับถ้า x เป็น1 y ก็จะเท่ากับ0เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมาสรุป point กันครับ point ตรงนี้จะได้เป็นลบ1 0นะครับที่อยู่ข้างๆกับ vertex vertex ก็จะเป็น0 1นะครับและสุดท้ายอีก point หนึ่งก็คือ point 1 0เช่นเดียวกันถูกไหมครับ โอเคพวกเราน่าจะทำถูกได้แล้วเนาะครับ3 4ถูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสำหรับพวกเราเลยนะครับก็สามารถที่จะไปดูในข้อต่อไปได้เลยนะครับในข้อที่5และ6ครับทุกคนโอเคข้อที่5และ6นะครับจะเห็นว่ามีตัว h ที่ปรากฏมาแล้วนะครับเพื่อกันความผิดพลาดนะครับครูจะขอเขียน x ลบ h ไว้ก่อนนะครับให้เราดูได้ว่า x ลบ h เนี่ยตัวนี้นะครับมันเป็นตัว vertex form เนาะเวลาที่เราจะเปลี่ยนหาค่า h นะครับก็ระมัดระวังด้วยนะว่า h ของเราเนี่ยมันต้องเท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคครับทุกคนครับข้อที่7ครับ solution ขึ้นมาเลยนะครับเราจะพบว่า axis of symmetry ตัวนี้ครับเนื่องจากมัน x เท่ากับ h ใช่ไหมครับลบ h เท่ากับลบ1แสดงว่า h เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น axis of symmetry ของครูคราวนี้ก็จะเท่ากับ1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้า axis of symmetry เป็น1นะครับข้างซ้ายลดเป็น1ก็เป็น0นะครับข้างขวาเพิ่มมา1ก็กลายเป็น2นะครับนำสมการมาเขียนลงไปในช่องนี้นะครับจะได้ว่า y เท่ากับ x ลบ1นะครับยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย2นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปหาค่าแต่ละตัวกันนะครับว่าถ้า x เท่ากับ1นะครับให้ค่า y เท่ากับเท่าไหร่เราก็แทนค่าเลยเป็น1ลบ1ยกกำลัง2ครับแล้วก็บวกด้วย2ซึ่ง1ลบ1ก็กลายเป็น0เนาะยกกำลัง2ก็ยังเป็น0อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็บวกด้วย2เพราะฉะนั้น y เดียวจะมีค่าเท่ากับ2ครับถ้า x เป็น1 y จะมีค่าเท่ากับ2นะครับต่อไปครับถ้า x เท่ากับ0ครับทุกคนไม่ยากเลยครับ x เท่ากับ0 y ก็จะเท่ากับ0ลบ1ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย2ครับซึ่งพอ0ลบ1ยกกำลัง2นะครับทุกคนก็จะได้เป็นลบ1ถูกไหมยกกำลัง2ก็จะได้เป็น1ใช่ไหมครับแล้วก็บวกด้วย2นะครับคำตอบก็จะกลายเป็น3ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า x เป็น0 y จะเท่ากับ3 ทุกคนครับพอมันเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะ มีพยายามที่จะหาทางใช่ไหมครับว่าจะทำยังไงให้มันสามารถทำได้ง่ายขึ้นครูขอให้พวกเราดูข้อนี้อีกข้อหนึ่งนะครับและเดี๋ยวพอข้อที่8เนี่ยครูจะชวนพวกเราทำวิธีลัดๆนะครับว่าเฮ้ยแบบนี้คือแบบที่เราเคยสังเกตมานี่ว่านะครับเราสามารถใช้แบบนี้มาเลยได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับอ่ะถ้า x เท่ากับ2ครับทุกคนจะได้ว่า2ลบ1ยกกำลัง2เนาะแล้วก็บวกด้วย2เพราะฉะนั้น2ลบ1ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น1เนาะยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น1นะครับแล้วก็บวกด้วย2เพราะฉะนั้น y ของทุกคนในข้อนี้ก็จะเท่ากับ3เหมือนกันเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรเปล่าตรงนี้ครับถ้าเราลองดูนะครับ x เนี่ยลดลงไปทางฝั่งซ้าย1หน่วยให้ค่า y เท่ากับ3ถูกไหมครับในขณะเดียวกัน x ที่เพิ่มข้างฝั่งขวานะครับเพิ่มมา1หน่วยก็ให้ y เท่ากับ3และถ้าเราลองย้อนกลับไปดูในข้อที่ผ่านๆมาเราจะเห็นว่าทุกข้างครับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยมันมีเลขที่เหมือนกันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น0 0ใช่ไหมครับลบ1กับลบ1หรือแม้ว่า1กับ1นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจริงๆแล้วความเป็น axis of symmetry อะครับมันกำลังช่วยเราอยู่คือถ้าเกิดว่าข้างซ้ายได้ y เป็นอะไรข้างขวาก็ต้องได้ y ในลักษณะอย่างนั้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวในข้อที่8อ่ะเราจะไม่ทำเยอะๆแล้วเราจะทำแค่2แบบแค่นั้นเองก็คือเราจะหาจุดตัดนะครับของ vertex แล้วก็เราจะหาข้างซ้ายตัวหนึ่งเพื่อจะได้ทำนายจุดของข้างขวาด้วยเช่นเดียวกันโอเคไหม โอเคนะครับเป็นไงครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราก็สามารถทำทุกอย่างให้มันได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อที่8 solution ขึ้นมาเลยนะครับผมอ่ะเราก็จะมาเขียน solution กันนะครับตรงนี้โอเคนะครับ solution ของเรานะครับเราก็จะมาหาอย่างแรกนะครับก็คือหา axis of symmetry กันก่อนเนาะว่า axis of symmetry เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเนื่องจากทำไมครับลบ h อะครับเท่ากับบวก2แสดงว่า h เดียวก็ต้องมีค่าเท่ากับติดลบ2นั่นเอง ฉะนั้นต้องระวังนะครับเรื่องเครื่องหมายต้องเปลี่ยนกันนิดนึงเนาะตอนนี้ครูไม่ได้เขียนแล้วเนาะว่า2เท่ากับลบ h h เดียวเท่ากับลบ2แบบนี้ไม่เขียนแล้วนะครับเพราะว่าคิดว่าพวกเราทุกคนนะครับน่าจะสามารถจำเรื่องตรงนี้ได้แล้วเนาะดังนั้นครูก็เลยบอกว่าอ๋อ axis of symmetry ของครูครับก็จะมีค่าเท่ากับติดลบ2นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่า axis of symmetry เป็นติดลบ2ใช่ไหมครับเราก็จะเติมได้ว่าตรงกลางเป็นติดลบ2ข้างซ้ายลดลงไปทีละ1ก็เป็นติดลบ3แล้วก็ข้างขวาเพิ่มขึ้นทีละ1ก็กลายเป็นติดลบ1ครับนำสมการลงมาเขียนในช่องแรกของบรรทัดที่2นิดนึงนะครับก็จะเป็น y เท่ากับติดลบของ x บวก2ยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ3นะครับตรงนี้ก็เสร็จประมาณนี้เนาะทีนี้อย่างที่ครูบอกครับว่าในข้อนี้เราจะหากันแค่2จุดเท่านั้นเพื่อที่จะได้เอา side ของข้างของ vertex อะครับ side ข้างหนึ่งของ vertex อะครับไปหาอีกไปบอกอีกข้างหนึ่งได้นะครับสามารถที่จะนายอีกข้างหนึ่งได้ซึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเริ่มแรกเนี่ยครับครูจะหาตัว vertex ก่อนเนาะ x เท่ากับลบ2ครับให้ได้ y เท่ากับลบของลบ2ครับบวกกับ2ยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ3นะครับตรงนี้เราจะพบว่าลบ2บวก2เนี่ยจะกลายเป็น0ใช่ไหมครับยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น0เนาะแล้วก็ลบ0ก็จะเป็น0นะครับแล้วก็บวกกับ3เพราะฉะนั้นแสดงว่า y เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับตรงนี้ ถ้าเราเจอ x นะครับเท่ากับติดลบ3ก็ได้นะครับ บางคนบอกว่าครูน็อตครับจะใช้เป็นติดลบ1ได้ไหมคำตอบก็คือได้เหมือนกันเนาะจะใช้เป็นลบ3ก็ได้หรือจะใช้เป็นลบ1ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า x เท่ากับลบ3 y เดียวก็จะเท่ากับลบ3บวก2เนาะยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย3นะครับลบ3ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็นติดลบ1นะครับยกกำลัง2ก็จะเท่ากับ1แล้วก็ไปบวกกับ3นะ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า y เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ4ครับดังนั้นถ้าว่า x เป็นลบ2 y ก็จะเป็น3ถ้า x เป็นลบ3 y ก็จะเป็น4เช่นเดียวกันครับถ้า x เป็นลบ1 y ก็จะเป็น4เพราะฉะนั้นเรามาสรุปจุดกันนิดนึงครับจุดตรงนี้จะได้ว่า vertex นะครับเป็นลบ2 3นะครับแล้วก็จุดตัดแกน x ขอโทษจุดตัดข้างเคียงนะ <laughs> จุดข้างเคียงนะครับ extra point ของจุดข้างเคียงของ vertex ก็จะได้เป็นลบ3 4นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลบ1 4นะครับอ้าวขอโทษครับเมื่อสักครู่ลืมสรุปตัว point ไปนะครับเพราะฉะนั้น vertex ตรงนี้ก็จะเป็น1 2นะครับแล้วก็ จุดข้างเคียงนะครับเป็น0 3กับ2 3ตามลำดับนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ในคลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่อธิบายนะครับในส่วนของ extra point นะครับเราก็จะไปดูในส่วนของ extra point ที่เป็นในรูปแบบ vertex form นะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบที่เราเคยทำกันนี่แหละนะครับตั้งแต่ข้อที่1นะเลยจนมาถึงข้อที่8เลยนะครับผมก็ในคลิปนี้ครูคิดว่าพวกเราน่าจะได้ความรู้นะครับทบทวนเรื่องของ standard ไปว่า y ต้องเท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c เนาะแล้วก็สมการกำลัง2ที่อยู่ในรูปของ vertex form ก็เป็น y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย k แล้วก็ axis of symmetry ก็คือ x ลบ h ขอโทษ x เท่ากับ h นะครับหรือว่า x เท่ากับลบ b ส่วน 2a ซึ่งเวลาที่เราหา extra point อะครับก็คือเราอะเริ่มจากการหา vertex ก่อนเนาะพอเราหา vertex เสร็จปุ๊บอะครับเราก็หาจุดข้างเคียงจุดซ้ายกับจุดขวาซึ่งถ้าเราหาข้างซ้ายแล้วอะยังไงข้างขวาของตัว y อะครับยังไงข้างขวาของตัว y ก็คือตรงนี้เนาะยังไงตรงนี้ครับก็จะต้องเหมือนกันในทั้งสองข้างของ vertex ใช่ไหมครับเพราะว่าเนื่องจาก vertex เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางเนาะถ้าเราพับพาราโบลาแบ่งครึ่งใช่ไหมครับเราจะพบว่าข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวายังไงก็ต้องมีค่าเท่ากันใช่ไหมครับแม้ว่า x ข้างซ้ายและ x ข้างขวามันจะลดลงไปมันจะไม่เหมือนกันแต่ยังไงแล้วตัว y อะครับก็จะต้องมีค่าเท่ากันอยู่ดีนั่นแหละครับอ่ะโอเค1 2 3 4 5 6 7 8ที่เราได้ทำไปครูคิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ให้กับพวกเรานะครับในการที่จะให้พวกเรานะครับในการทำการบ้านได้นะครับซึ่งการบ้านนะครับจะเป็น practice ที่6นะครับก็จะมีอยู่แค่4ข้อเท่านั้นก็คือข้อ1 2 3แล้วก็4นะครับผมก็ฝากอันนี้ไว้เป็นการบ้านให้กับพวกเราด้วยนะครับ คราวหน้านะครับเราจะกลับมาเจอกันนะครับในเรื่องของการหา extra point อย่างเงี้ยเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งแต่จะเป็นการหา extra point จากสมการกำลังสองในรูปของ standard form บ้างครับว่าจะมีวิธีการทำเหมือนกันไหมนะครับสามารถติดตามชมดูในคลิปถัดไปได้สำหรับวันนี้ความสำเร็จย่อมเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับ